กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ ในการจัดกิจกรรมนะคะ งาน Southern offline Market at หาดใหญ่ค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมกันที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ โดยเมื่อวานนี้กระทรวงพาณิชย์และก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมกันจัดโครงการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าชายแดนใต้ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจการค้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มุ่งเน้นในการพัฒนาและก็เพิ่มขีดความสามารถด้านการค้าของคนในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองแล้วก็ก้าวทันต่อสถานการณ์ทางการค้าที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ โดยกระทรวงพาณิชย์และจังหวัดสงขลาโดยพาณิชย์จังหวัดค่ะ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวภายใต้ชื่องาน Southern Offline Market at โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ค่ะ เพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะ และก็ประชาชนได้ร่วมกันสร้างเสริมเรื่องของรายได้ โดยการพัฒนาศักยภาพ หลังจากการสร้างมาตรฐานในการผลิต เพื่อเชื่อมโยงทางการค้าภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ไปยังต่างประเทศด้วย ซึ่งภายในงานนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการนำสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับการคัดสรรและก็รับรองว่าเป็นสินค้าระดับพรีเมียม มาจัดแสดงจำหน่ายภายในงาน และก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีการเปิดบูธค่ะ ร่วมเจรจาการค้า ระหว่างผู้ประกอบการไทย และก็นักธุรกิจจากต่างประเทศมากกว่า 120 ราย ซึ่งนอกจากจะเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการตระหนักถึงเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้านให้กับประชาชน สำหรับงานนี้นะคะ ก็จะมีไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึง 4 ทุ่มครึ่ง ณ บริเวณลานด้านหน้าโรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ไปร่วมชมแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของดีมีคุณภาพในพื้นที่กันได้ค่ะ